สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ เช้าๆมาดูน้องแมวเล่นค่ะ ดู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  กลิ้งไปกลิ้งมา กินหญ้าเลยลูก กินหญ้าเลยครับ กินหญ้าเลยครับ ดูดูดูเขากลิ้งไปกลิ้งมา เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี